ตอนที่ 452 7 ส่วนของหุบเหวแห่งการทำลายล้าง ชั้นล่างสุดเหรอ หลัวเฟิงเผยรอยยิ้ม แม้แต่สำหรับเขาการไปถึงชั้นล่างสุด ชั้นที่ 34 ก็ถือเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ ท้ายที่สุดแล้วในหุบเหวแห่งการทำลายล้าง หนึ่งในสามขั้วของหุบเหวแห่งโลกต้นกำเนิดอันไร้ที่สิ้นสุด ท่ามกลางบรรพบุรุษและขุนนางเทพมากมาย เขาเป็นคนแรกที่มาถึงที่นี่ เจ้าเป็นทูตโลกของหุบเหวแห่งการทำลายล้างชั้นล่างนี้เหรอ หลัวเฟิงไม่ได้รีบร้อนที่จะเคลื่อนไหว แต่ถามด้วยความอยากรู้ การพบทูตโลกที่สามารถสื่อสารได้นั้นหาได้ยาก ดังนั้นหลัวเฟิงจึงกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ความลับของหุบเหวแห่งการทำลายล้างจากอีกฝ่าย ใช่ ร่างในชุดคลุมกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ทูตโลกจาก 33 ชั้นก่อนหน้า ดูเหมือนจะขาดสติปัญญา หลัวเฟิงกล่าวโดยสังเกตว่าทูตโลกเหล่านั้นทำงานด้วยสัญชาตญาณมากกว่า พวกมันเทียบข้าไม่ได้หรอก ร่างในชุดคลุมตอบ ส่วนเรื่องการพัฒนาปัญญาไม่ว่าจะเป็นชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดหรือสิ่งมีชีวิตจากโลกต้นกำเนิดเช่น เจ้า พวกมันล้วนมีปัญญาในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดจากหุบเหวแห่งการทำลายล้าง ย่อมเป็นเรื่องปกติที่ข้าจะมีปัญญาด้วยไม่ใช่เหรอ เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าคือสิ่งมีชีวิตจากโลกต้นกำเนิดน่ะ หลัวเฟิงประหลาดใจ หุบเหวแห่งการทำลายล้างรวบรวมความเกลียดชัง จิตสังหารความคับแค้นใจ และอื่นๆของสรรพสัตว์ทั้งปวง ดังนั้นจึงสังเกตการระบบนิเวศทั้งหมดของหุบเหวแห่งต้นกำเนิดอันไร้ขอบเขต ร่างในชุดคลุมกล่าว แม้ว่าข้าจะก้าวออกจากหุบเหวแห่งการทำลายล้างไม่ได้ แต่สิ่งที่ข้ารู้อาจเหนือกว่าเจ้าเสียด้วยซ้ำ แดนนิรันดร์กำแพงคุกเพลิง และหุบเหวแห่งการทำลายล้างอยู่ในระดับเดียวกัน พวกมันมีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดด้วยเหรอ หลัวเฟิงถาม อาจเป็นไปได้ ร่างในชุดคลุมตอบ หลัวเฟิงเข้าใจ ประเด็นนี้ดีบรรพบุรุษและขุนนางเทพรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับสองสถานที่นั้น แม้แต่แก่นแท้ก็ยังไม่ปรากฏ แม้ว่าจะมีผู้รู้แจ้งเกิดขึ้น โอกาสที่จะได้เห็นพวกเขาก็คงสูงมาก เจ้าสามารถลงมือสู้กับข้าได้แล้ว ร่างในชุดคลุมกล่าว ข้าแตกต่างจากทูตโลกใน 33 ชั้นก่อนหน้า เมื่อเจ้าเอาชนะข้าได้ เจ้าจะสามารถควบคุมโลกแห่งการทำลายล้างได้อย่างสมบูรณ์ ควบคุมโลกแห่งการทำลายล้างเหรอ หัวใจของหลัวเฟิงเต้นระรัว ก่อนหน้านี้หลังจากเข้าไปในภูเขาแห่งการทำลายล้างอันลึกลับ เขารู้ว่าการผ่านการทดสอบ7ชั้นจะทำให้สามารถควบคุมหุบเหวแห่งการทำลายล้างได้ บัดนี้ทูตโลกผู้นี้อ้างว่าการเอาชนะหุบเหวแห่งการทำลายล้างจะทำให้สามารถควบคุมหุบเหวแห่งการทำลายล้างได้ทั้งหมด การควบคุมหุบเหวแห่งการทำลายล้างต่างกันยังไง หลัวเฟิงถาม หุบเหวแห่งการทำลายล้างแบ่งออกเป็น7ส่วน ร่างในชุดคลุมกล่าว โลกแห่งการทำลายล้างเป็นขีดจำกัด ขั้นต่ำสุด สามารถเข้าถึงได้โดยตรงตราบใดที่เจ้าฝ่าทะลุ 34 ชั้นของโลกแห่งการทำลายล้างเจ้าก็จะสามารถควบคุม โลกแห่งการทำลายล้างได้พลังของโลกแห่งการทำลายล้างนั้นอยู่ที่ประมาณ1 ใน 7ของหุบเหวแห่งการทำลายล้าง แล้วอีก6ส่วนที่เหลือล่ะ หลัวเฟิงสงสัย พวกมันล้วนมีขีดจำกัดให้สำรวจร่างในชุดคลุมกล่าว เช่น ภูเขาแห่งการทำลายล้าง ที่ท่านเคยเข้าไปนั้นเป็นแกนหลักของหุบเหวแห่งการทำลายล้าง ภูเขานั้นมีพลัง3ส่วนการผ่านการทดสอบขั้นที่6ก็จะได้รับพลัง1ส่วนเช่นกัน ส่วนอื่นๆ เจ้ายังไม่เคยเจอข้าก็บอกไม่ได้เช่นกัน หลัวเฟิงแอบตกใจ โลกแห่งการทำลายล้างคือพลังหนึ่งเดียว ภูเขาแห่งการทำลายล้างซ่อนเร้น3พลัง การผ่านการทดสอบ6ชั้นก็ได้รับพลังหนึ่งเดียว เช่นกัน นั่นคือ5ส่วน เห็นได้ชัดว่ามี2ส่วนที่เขายังไม่เคยพบเจอ พลัง7ส่วนอาจมีผู้ควบคุมที่แตกต่างกัน ร่างในชุดคลุมกล่าว และเมื่อสิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่ผ่านการทดสอบ7ชั้น พวกเขาจะควบคุมหุบเหวแห่งการทำลายล้างทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ พลังของเจ้าจะถูกพรากไปอย่างสิ้นเชิง หลัวเฟิงเข้าใจ พวกเขายังคงอยู่ในความสัมพันธ์แบบแข่งขันกัน ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่ควบคุมหุบเหวแห่งการทำลายล้างปรากฏขึ้น ดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งหลายตัวจะควบคุมพลังบางส่วนแยกกัน แน่นอนว่ายังห่างไกลจากการพูดเช่นนี้ เพราะยังไม่มีใครเชี่ยวชาญแม้แต่ส่วนเดียว ร่างในชุดคลุมกล่าว เอาล่ะ สิ่งที่เจ้าต้องรู้ตอนนี้เจ้าก็รู้แล้ว ร่างในชุดคลุมเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ความท้าทายเริ่มต้นได้สักที วูบ ร่างสูงใหญ่ของมันแปรเปลี่ยนเป็นหมอกดำไร้ขอบเขตในทันที หมอกหนาทึบทำลายล้างแดนแห่งชีวิต และความตายของหลัวเฟิงได้อย่างง่ายดาย ห่อหุ้มหลัวเฟิงไว้อย่างมิดชิด ไม่ว่าจะเป็นแดนแห่งชีวิตและความตายของหลัวเฟิง หรือพลังหมอกดำที่ปกคลุมร่างของทูตโลกผู้นี้ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจากโลกภายนอกก็ไม่อาจมองเห็นชั้นที่ 34 นี้ได้ แรงกดดันอันรุนแรง ชั้นพลังงานป้องกันของหลัวเฟิง ซึ่งมีคุณสมบัติเงาอมตะ ยังคงรู้สึกถึงแรงกดดันอันมหาศาลของหมอกดำ แม้จะถูกโจมตีเช่นนี้ พลังของหัวหน้ากระเรียนก็ไม่สามารถแผ่ขยายออกไปได้ ไม่สามารถใช้พลังเงาเพื่อเคลื่อนไหวได้ บูม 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 หลัวเฟิงชักดาบออกมาโดยไม่ลังเล ในชั่วพริบตาเดียวแสงดาบอันสว่างอัดแน่นอยู่เต็มสองข้างพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แสงดาบเหล่านี้ประสานกันดุจคลื่นซัดสาดทะลุทะลวงผ่านม่านหมอกดำนั้น นี่คือหนึ่งในห้าวิชายุทธของหลัวเฟิง วิชาดาบทำลายล้าง วิชาดาบทำลายล้างไม่สนใจการล็อกเป้าหมาย แต่มุ่งทำลายล้างอย่างรุนแรงในระยะใกล้ พลังวิชาดาบของเจ้าไม่เลวเลยนี่ เสียงอันสงบดังขึ้นขณะที่หมอกดำรวมตัวกันเป็นสายน้ำอย่างรวดเร็ว น้ำสีดำขุ่นจนล้นทะลัก แม้แต่แสงดาบของหลัวเฟิงก็แทบจะตัดสายน้ำสีดำนี้ได้ น้ำสีดำไหลรินลงมาบดบังชั้นแสงดาบที่ทับถมกันเป็นชั้นชั้นสุดท้ายก็พังทลายลง แค่ดินแดนเดียวก็ทำให้ข้าต้องดิ้นรนก้าวไปข้างหน้าเลยงั้นเหรอ หลัวเฟิงขมวดคิ้วรู้ว่า หากไม่มีกลุ่มขุนนางเทพและบรรพบุรุษร่วมมือกัน ก็จะไม่มีใครสามารถโจมตีได้มากเท่านี้ ช่างรุนแรงจริงๆ ภายในหลัวเฟิง แหล่งกำเนิดหุ่นหยวน 1,080 ล้านแห่งเผาผลาญพลังงานอย่างบ้าคลั่ง ร่างกายของเขาเริ่มแปลงพลังงานบางส่วน พลังงานมหาศาลระเบิดออกมาในชั่วพริบตา หลัวเฟิงผสานเข้ากับดาบสายฟ้า กลายเป็นแสงดาบที่ควบแน่นอย่างเหลือเชื่อ เทคนิคต้องห้ามของเทคนิคดาบทำลายล้าง คือผ่าหนึ่งออกเป็นสอง พลังแห่งการทำลายล้าง คือพลังทำลายล้างที่หลัวเฟิงเชี่ยวชาญตั้งแต่แรก และเจตจำนงทางจิตวิญญาณของเขานั้น สอดคล้องกับเส้นทางนี้อย่างโดดเด่น ในการสร้างเส้นทางกระบี่หุนหยวน หลัวเฟิงใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบนี้ของเขา โดยสร้างเทคนิคการฟาดฟันมากมาย โดยไม่ทำลายตัวเอง เผาผลาญพลังงานสำรอง 30% ในพริบตา เปลี่ยนตัวเองเป็นแสงดาบที่ควบแน่นอย่างเหลือเชื่อ นี่คือความเชี่ยวชาญขั้นสูงสุดในการควบคุมพลังงานของหลัวเฟิง ไม่มีทางที่พลังสำรองของเขาจะสูงเกินไป ต่อให้ข้าเผาผลาญพลังงานสำรองมากกว่านี้ พลังงานมหาศาลเช่นนี้ แม้แต่หลัวเฟิงผู้เชี่ยวชาญ เต่าแห่งชีวิต และความตายหุนหยวน และวิถีกระบี่หุนหยวน ก็ไม่มั่นใจที่จะทำให้พลังงานควบแน่นอย่างเหลือเชื่อ โดยไม่รั่วไหลแม้แต่น้อย แสงดาบควบแน่นเช่นนี้ มีพลังแห่งทุกสิ่งที่สามารถตัดผ่านได้ ฉี่ เสียงอันอ่อนโยน ณ ที่ที่แสงดาบผ่านไป น้ำสีดำก็แตกออกอย่างเป็นธรรมชาติ และแสงดาบควบแน่นนี้ก็พุ่งตรงไปยังตำแหน่งของเงาแห่งต้นกำเนิด การโจมตีครั้งนี้ ช่างทรงพลัง เสียงชื่นชมดังขึ้น ในน้ำสีดำโซ่ควบแน่นปรากฏขึ้นแข็งแกร่งและมั่นคง ปิดกั้นด้านหน้าของแสงดาบนั้น ฟู่ แสงดาบพุ่งผ่านตัดโซ่ขาด โดยตรง วิชาต้องห้ามนี้เดิมที ใช้สังหารศัตรู และในขณะนี้หลัวเฟิง ใช้มันตัดผ่านหนาม โดยตั้งใจจะใช้มันเพื่อไปยังตำแหน่งของเงาแห่งต้นกำเนิด แต่ภายในผืนน้ำสีดำมืดนั้นมีโซ่จำนวนมากมายที่บรรจบกันปกคลุมอยู่ทีละเส้นโซ่ที่ขาดสลายหายไปเอง และโซ่เส้นใหม่ก็ควบแน่นอยู่หน้าแสงดาบอีกครั้ง มีโซ่ทั้งหมด 34 เส้น แต่พวกมันรวมตัวกันและกระจายตัวออกไปอย่างไม่สามารถคาดเดาได้ และสามารถควบแน่นได้ทุกที่ในชั้นแห่งการทำลายล้างนี้ หลังจากขาดลงโซ่เส้นใหม่ก็จะมาหยุดอยู่หน้าหลัวเฟิงอีกครั้ง โซ่เหล่านี้ล้อมรอบและพันกัน ปกคลุมอยู่ตลอดเวลา พับ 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 แสงดาบอันน่าสะพรึงกลัวที่หลัวเฟิงแปลงร่างเป็น หลังจากตัดโซ่เส้นเดิมหลายร้อยครั้ง ในที่สุดพลังก็อ่อนลงเมื่อการเคลื่อนไหวลดลง โซ่ตรวนก็พันทับร่างที่แท้จริงของหลัวเฟิงทันที และในชั่วพริบตา พวกมันก็พันธนาการร่างที่แท้จริงของหลัวเฟิงไว้ บูม ระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้น ทำลายโซ่ตรวนทั้ง 34 เส้นที่พันธนาการเขาไว้ทันที และแม้กระทั่งทำลายล้างผืนน้ำดำรอบข้างไปบางส่วน อย่างไรก็ตามระยะการทำลายล้างของระเบิดนั้น แคบมาก และด้วยพลังอันไร้ขีดจำกัดจากโลกแห่งการทำลายล้าง น้ำดำจึงพุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง และโซ่ตรวนใหม่ 34 เส้นก็ควบแน่นขึ้นอีกครั้ง วิชาต้องห้าม วิชายุทธบรรพกาล เพียงแค่เปิดขอบเขตอันแคบเช่นนี้เหรอ เมื่อเห็นเช่นนี้ร่างกายของหลัวเฟิงที่ควบแน่นไปด้วยพลังที่เหลืออยู่ ก็สามารถถอยกลับได้เพียงหนึ่งก้าว ก่อนที่น้ำดำจะห่อหุ้มกลับผ่านห้วงเวลาไปยังชั้นที่ 33 อย่างรวดเร็ว พลังของเขาลดลงอย่างมาก เขาไม่สามารถต่อสู้ได้เลย ชั้นที่ 33 หลัวเฟิงสูญเสียพลังงานสำรองไปไม่ถึง 20% ระหว่างที่กำลังฟื้นตัว เมื่ออาณาเขตร่วมมือกับโซ่นั่น วิชาการต่อสู้อื่นๆของข้ารวมถึง วิชาการต่อสู้หุนหยวน จะสามารถทำลายล้างได้ เพียงพื้นที่เล็กๆเท่านั้น หลัวเฟิงข่มวดคิ้ว มีเพียงการแปลงร่างเป็นแสงดาบ และใช้วิชาต้องห้ามเท่านั้น ที่จะตัดโซ่นับร้อยและบินไปได้ นี่เป็นวิธีการบินที่ไกลที่สุด แต่เมื่อพลังโจมตีอ่อนลงข้าจะถูกผูกมัดทันที ข้าควรทำยังไงดี ด้วยตัวเขาเองที่ยังห่างไกลจากเงาแห่งต้นกำเนิด เรื่องนี้จึงยากลำบากอยู่แล้ว จากประสบการณ์ของเขายิ่งเข้าใกล้เงาแห่งต้นกำเนิดมากเท่าไหร่ ทูตโลกก็ยิ่งคลุ้มคลั่งมากขึ้นเท่านั้น อาณาเขตและโซ่ตรวนอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิธีการของทูตโลกผู้นี้ ท้ายที่สุดแล้ว หลัวเฟิงก็เข้าใจถึงความลึกลับของพลังทำลายล้างระดับต่ำสุดนี้ และสามารถคาดเดาวิธีการบางอย่างของทูตโลกได้ หากทูตแห่งความมืดและทูตแห่งเปลวเพลิงในชั้นที่ 33 เทียบเคียงกับเขาได้ทูตโลก เพียงคนเดียวในชั้นที่ 34 ก็กำลังกดขี่เขาอยู่ทุกวิถีทาง ช่องว่างนั้นค่อนข้างกว้าง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง หลัวเฟิงก็คิดวิธีที่จะฝ่าด่านแดนน้ำดำที่ดูเรียบง่ายและโซ่ตรวนเหล่านั้นไม่ได้ ไปดูภูเขาแห่งการทำลายล้าง สถานที่ลับของหุบเหวแห่งการทำลายล้าง ภูเขาแห่งการทำลายล้าง ฮู หลัวเฟิงกลับมายังภูเขาแห่งการทำลายล้างอีกครั้ง เมื่อมองไปยังภูเขาขนาดใหญ่เบื้องหน้า ภูเขาแห่งการทำลายล้างนั้นมืดสนิท พื้นผิวถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำราวกับหมึก จุดที่ส่องสว่างราวกับดวงดาว 34 จุดเชื่อมต่อกันราวกับเส้นโลหิตของภูเขาแห่งการทำลายล้าง ทูตสวรรค์กล่าวว่า ภูเขาแห่งการทำลายล้างมีพลัง3รูปแบบ แต่จากพื้นผิวมันบ่มเพาะอาวุธไว้มากมาย และยังบ่มเพาะผลแห่งการทำลายล้างและสิ่งอื่นๆ อีกด้วยมันยังมีพลังทำลายล้าง 34 ประเภท และกักเก็บอารมณ์ด้านลบไว้มากมาย หลัวเฟิงกล่าว แผนภาพเส้นโลหิตที่ร่างโดยพลังทำลายล้าง 34 ประเภทนี้ คือทิศทางวิวัฒนาการของแก่นชีวิตบนเส้นทางแห่งการทำลายล้าง หัวใจของหลัวเฟิงเต้นแรง บางทีการพัฒนาแก่นชีวิตไปตามทิศทางนี้ในระดับหนึ่ง อาจนำไปสู่เส้นทางแห่งการได้รับพลังรูปแบบหนึ่งก็ได้ ในบรรดาพลังทั้ง7ประเภทในหุบเหวแห่งการทำลายล้าง พลังของโลกแห่งการทำลายล้าง น่าจะเป็นพลังที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด เนื่องจากเทพบรรพกาลองค์ใดก็ตามสามารถเข้าสู่ชั้นนอกสุดของโลกแห่งการทำลายล้างได้ หลัวเฟิงสังเกตสัมผัส และศึกษาสภาพแวดล้อมของหุบเหวแห่งการทำลายล้างอย่างละเอียดถี่ถ้วน ทางเข้า เส้นทางภูเขา เพียงแห่งเดียวถูกปิดกั้นด้วยประติมากรรม7ชิ้น และหากไม่สู้กับประติมากรรมทั้ง7ชิ้น ก็ไม่มีทางขึ้นไปบนภูเขาได้